สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุรินทร์เป็นนักพยากรณ์ลายมือครับ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าเรื่องชวนคุยนะครับ เกี่ยวกับลายมือนะครับ วันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือในเรื่องของจุดแดงบนลายมือครับ จุดแดงบนลายมือนั้นน่ะเขาเป็นสัญลักษณ์ดีครับ มันเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องการแจ้งข่าวดีในเรื่องราวต่างๆนะครับ ดูมือนะครับ เราดูสิครับว่าในแต่ละพื้นที่นั้นน่ะเขามีเรื่องราว จะเล่าเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ จุดแรกครับนะครับ บริเวณอุ้งมือใต้นิ้วโป้งนะครับ ส่วนนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ นะครับ ความสัมพันธ์ครับ หากเจ้าของลายมือมีจุดแดงนี้ปรากฏขึ้นนั่นแปลหมายความว่า ความสัมพันธ์ระหว่าง ตัวเองกับคนใกล้ชิดหรือว่าคนในครอบครัวนั้นนะช่วงนี้ดีนะครับมีความชื่นมื่นนะครับ การเงินการทองก็รู้สึกว่ามันหาง่ายเนาะแล้วก็ได้เงินมาแบบ ได้แบบง่ายๆอาจจะเป็นเรื่องของการเงินที่ได้มาจาก การให้โดยเสน่หาเช่นคุณพ่อให้ลูกนะครับแฟนให้ตังค์นะครับ ญาติผู้ใหญ่ให้แตะเอียอย่างเงี้ยนะครับ จุดต่อไปนะครับมันจะเหนื่อยขึ้นนิดนึงนะครับ บริเวณนี้นะครับ ช่วงนี้มันเป็น จุดนี้แล้วก็ใน ช่วงนี้นะครับหากจุดแดงปรากฏขึ้นนะครับมันแปลว่าคุณจะต้องมีเรื่องของการแข่งขันการออกแรงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน นะครับถ้าเป็นนักกีฬาก็คือว่าช่วงนี้คุณต้องมีการแข่งขันแต่ว่าการออกแรงการแข่งขันของคุณนั้นน่ะมันประสบความสำเร็จนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยครับหากว่าวันนี้ ฝ่ามือของท่านปรากฏ จุดแดงอยู่บริเวณนี้นั่นหมายความว่าคุณประสบความสำเร็จในการแข่งขันนะครับ จุดต่อไปนะครับ หาก สมมุติแดงปรากฏขึ้นนะครับ หมายความว่าช่วงนี้นะครับหากคุณรอในเรื่องของการปรับขั้นปรับตำแหน่งนะหรือว่ารอความก้าวหน้าในงานคุณนะครับช่วงนี้ คุณได้ประสบผลสำเร็จนะครับ เจ้านายนะครับมีโอกาสปรับขั้นปรับตำแหน่งเพิ่มเงินเดือนให้คุณนะครับสำหรับน้องๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ หากจุดนี้ตำแหน่งนี้บริเวณนี้มี จุดแดงเกิดขึ้นนะครับ กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยกำลังเปลี่ยนโรงเรียนนะครับ โอกาสประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจมีสูงทีเดียวเลยครับ จุดต่อไปนะครับ บริเวณ โคนนิ้วกลางนะครับ หากจุดแดงปรากฏขึ้น หมายความว่าการงานคุณช่วงนี้นะครับประสบความสำเร็จนะครับ ได้ประสิทธิภาพได้เป้านะครับได้เป้าตามที่คุณต้องการนะครับ ถัดไปครับ บริเวณ นิ้วนางนะครับ เมื่องานคุณประสบความสำเร็จนะครับแน่นอนชื่อเสียงการพูดถึงคุณในแง่ที่ดีก็ตามมานะครับเมื่อคุณมีชื่อเสียงเมื่องานคุณประสบความสำเร็จเงินทองก็จะตามมานะครับตรงนี้เปรียบบริเวณใต้นิ้วนางนี้มันก็เหมือนกับสปอตไลท์ไฟแสงสว่างที่มาส่องนะฮะให้กับถนนทางเดินในช่องทางเดินของงานของคุณนะครับ ต่อไปครับบริเวณ นิ้วก้อยนะครับ หากปรากฏจุดสมผุดแดงเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าคนที่ทำการค้านะครับการค้าของคุณในช่วงนี้ได้ผลดีนะครับ มีลูกค้านะครับมีลูกค้าติดต่อมาซื้อของคุณนะครับคุณมีเงิน ไหลเวียนในธุรกิจการค้านะครับหากคุณกำลังเจรจาติดต่อนะครับ หมายความว่าช่วงนี้การเจรจาของคุณเนี่ยได้ผลดีนะครับได้รับการยอมรับนะลูกค้าโอเคกับคุณนะครับ จุดต่อไปนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับบริเวณนะครับ อุ้งมือด้านนี้นะครับบนมือด้านซ้ายนี่นะครับ หากจุดนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสได้ลาภลอยนะครับอันนี้คนเสี่ยงโชคอาจจะชอบนะครับว่าช่วงนี้คุณ เสี่ยงโชคมาหลายงวดแล้ว มันไม่เข้าสักทีแต่ถ้าเกิดว่าจุดนี้มัน ปรากฏเกิดขึ้นนั่นแสดงว่า ในช่วงระยะเวลาใกล้ๆเนี่ยในระยะถึง30วันเนี่ยคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในการเสี่ยงโชคในสำหรับบุคคลซึ่งกำลังมีคดีความนะครับ กำลังอยู่ในชั้นของการต่อสู้กันโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นมีสูงทีเดียวครับ คุณมีโอกาสเป็นฝ่ายชนะคดีความนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดได้อุ้งมือนะ อุ้งมือด้านล่างนี้นะครับหากปรากฏจุดแดงขึ้นคุณมีโอกาสได้เดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศนะครับ งานของคุณได้รับการสนับสนุนจากช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือในเรื่องของสมผุดแดงซึ่งปรากฏขึ้นบนฝ่ามือนะครับ ก็จะแสดงความหมายและรายละเอียดนะครับแตกต่างกันไปนะครับ แต่สมผุดแดงเนี้ยเขามีระยะเวลาของเขานะครับหากเกิดขึ้นนานแล้วหลายๆเดือนแล้วเป็นปีแล้วสมผุดแดงนั้นก็จะเป็นโมฆะไปไม่ได้เกิดผลอะไรนะครับเพราะเขาจะแสดงผลในช่วงระยะเวลาของ30วันถึง45วันเท่านั้นนะครับ หากท่านอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยากจะดูในเรื่องราวใน เส้นบนลายมือซึ่งมันจะบอกถึงเรื่องของ การงานโชคลาภความรักนะครับ หรือการลงทุนนะครับ หลากหลายเรื่องราวท่านสามารถที่จะพบผมได้นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 5 ฝั่งบีคอนนะครับ ผมประจำอยู่วันอังคารวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับ พร้อมกับทีมคณาจารย์โหราศาสตร์และการพยากรณ์แห่งประเทศไทยอีกหลากหลายสาขานะครับตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา นะครับเปิดทุกวันครับนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ และในโอกาสพิเศษในช่วงวันหยุดยาววันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวช่วง 27 กรกฎาคมถึง 2 สิงหาคม เราได้เปิดงานอีเวนต์นะครับ เป็นเวลา 7 วันนะครับ ก็ตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาโดยประมาณนะครับก็จะมีเหล่าบรรดาทางทีมคณาจารย์โหราศาสตร์และการพยากรณ์แห่งประเทศไทยหลากหลายสาขานะครับ เรารวบรวมแต่นักพยากรณ์ที่เก่งๆมารวมกันนะครับเพื่อรอที่จะให้บริการแก่ทุกท่านนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับการสนับสนุนกับทีมงานของเรานะครับแล้วก็ผม จะ มาพบกับท่านในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ตาเจริญทิพย์ลักษณ์ศักดิ์มสกุล อาจารย์ตาฉายาอาจารย์ตาแม่หมอนำทางไร้นะคะ พยากรณ์ด้วยศาสตร์เลข7โต11ฐาน เช็คกรรม ตั้งชื่อมงคล เลิกมงคล เบอร์มงคล แก้ไขเลขที่บ้านเลขที่รถผูกดวงความรักคู่แท้คู่เทียม อยากรู้อดีตปัจจุบันอนาคตแค่ใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดค่ะ แล้วก็อันนี้คือแผนรูปแบบของการ พยากรณ์ด้วยศาสตร์เลข7โต11ฐานนะคะ อันนี้คือแบบฟอร์มของเขานะคะ7โต11ฐานนี้จะบอก ย่อยๆให้สักประมาณสัก10ข้อหรือ11ข้อนะคะ ว่าสามารถทำนายอะไรได้มั่งนะคะ การทำนายด้วยศาสตร์เลข7โต10ฐาน ดวงแบบไหนเป็นดวงที่นารีอุปถัมภ์หรือบุรุษอุปถัมภ์นะคะ2ดวงราชาโชค ราชาโชคของในศาสตร์7โต10ฐานนี้คือห้ามคาดหวังนะคะ คุณทำงานให้เต็มที่หาเงินให้เต็มที่อย่าไปคาดหวังว่าต้องได้เท่านั้นเท่านี้นะคะ แต่อาจารย์ตาเข้าใจนะคะว่า คือทำงานมันต้องมีเป้าหมายทุกคนใช่ไหมคะแต่คนไหนที่มีดวงราชาโชคและตั้งเป้าหมายและจะสวนทางกันเลยเพราะฉะนั้นอันนี้บอกเป็นไกด์ไลน์ให้นะคะว่าเจ้าชะตาของคนที่มีดวงราชาโชคอ่ะ ให้ทำงานให้เต็มที่อย่าตั้งเป้าหมายหรือคาดหวังนะคะแล้วมันจะได้แต่ถ้าตั้งเป้าหมายแล้วมันจะไม่ได้มันจะสวนทางกันนะคะ และดวงแบบไหนเป็นดวงต่อไปก็ดวงแบบไหนที่เป็นดวงที่มีตำหนิก็คือ อาจจะได้ดวงที่มีผ่านการมีครอบครัวมาแล้วพ่อไม่หรือแม่ไม่หรือลูกติดไม่ลูกติดก็ได้นะคะต่อไปดวงแบบไหนที่เป็นดวงข้าราชการนะคะทำงานแบบไหนข้าราชการ แบบทำงานข้าราชการได้รุ่งหรือไม่รุ่งนะคะ มันจะขึ้น ในศาสตร์โตจิปฐานนี้สามารถบ่งบอกได้เลยนะคะว่า เจ้าชะตาท่านนี้สามารถทำงานข้าราชการได้ไหม หรือทำงานเอกชนกับข้าราชการอันไหนจะรุ่งเรืองกว่ากันนะคะดวงแบบไหนได้บ้านได้รถ ได้ออฟฟิศใหม่ได้ขยายบ้านหรือซื้อรถเข้าบ้านหรือตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นหรือมีโชคมีลาภนะคะดวงแบบไหนที่มีดวงต่างประเทศหรือดวงทำธุรกิจสีเทาในดวงในศาสตร์เจ็ดโตสิบฐานนี้สามารถ เห็นได้เลยนะคะในเมื่อตั้งฐานดวงมาแล้วนะคะแล้วดวงแบบไหนก็คือความรักแบบ ยั่งยืนถาวรก็คือคู่รักคู่แท้คู่เทียมนะคะจะเอาทั้งดวงผู้หญิงและดวงผู้ชายมาผูกดวงกันว่าสามารถคบกันได้ ประมาณไหนเป็นรักแท้เป็นรักเทียมหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะแล้วดวงแบบไหนสามารถบ่งบอกเห็นถึงเจ้าที่เจ้าทางของบ้านนั้นด้วยนะว่าเป็นเจ้าที่แบบไหน เป็นเจ้าที่องค์ไหน เจ้าที่เป็นลักษณะแบบ คนเก่าคนแก่บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ที่คอยส่งเสริมกับเจ้าชะตาก็สามารถจะดูได้นะคะ การเงินดวงแบบไหนการเงินเก็บอยู่ใช้เงินเก่งเก็บเงินไม่อยู่ก็สามารถดูได้นะคะแล้วดวงแบบไหนที่มีดวง sixth sense คือคำว่า sixth sense ในศาสตร์เจโตสิปฐานนี้ก็คือสิ่งที่คิดไว้ มันจะเป็นตามที่เราคิดทุกอย่างนะคะ แล้วก็ ในศาสตร์เลขจตุสิปฐานนี้สามารถอาจารย์ตาได้เรียนเทคนิคการทายกรรมมาเพื่อผสมผสานในการทำนายดวงจตุสิปฐานว่า อันนี้คือดวงตัวอย่างนะคะอาจารย์ตาได้ขออนุญาตเจ้าของดวงชะตาแล้วนะคะอันนี้เทคนิคทายกรรมก็คือดวงอันนี้ การเงินมาเร็วไปเร็วนะคะแต่ว่าเป็นแมวเก้าชีวิตนะคะพอเงินหมดสักพักหนึ่งก็มาใหม่พอเงินหมดสักพักหนึ่งก็มาใหม่ต้องวางแผนให้ดีให้ละเอียดในการใช้เงินนะคะเพราะว่าเป็นเงินที่เงินเข้ามาเยอะก็ออกเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็บอกเป็นไกด์ไลน์ชีวิตให้กับเจ้าของชะตาดวงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ต่อไป อาจารย์ตาจะนั่งประจำบูธวันอังคารวันศุกร์วันเสาร์นะคะเวลาตั้งแต่ 10:30 ถึง 22.00 ในบูธคณาจารย์โหราศาสตร์และการพยากรณ์แห่งประเทศไทยนี้ มีเปิดบริการตรวจดวงชะตาทุกวันนะคะ หลากหลายศาสตร์หลากหลายอาจารย์ที่มานั่งประจำอยู่ตรงนี้นะคะ และขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ งานอีเวนต์ทางคณาจารย์โหราศาสตร์และการพยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้จัดงานอีเวนต์ในช่วงวันหยุดยาววันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 10 ในวันที่ 27 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 สิงหานี้ เวลา 10 โมงจนถึง 22.00 น.นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านมาดูดวงกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาจารย์รวมพรนรชัย หรือมีฉายาทางด้านการพยากรณ์ว่านดโหราจตุรธาตุ อาจารย์มีความเชี่ยวชาญในด้านโหราศาสตร์มหาสัตเลข7ตัว เป็นทั้งผู้สอนและผู้พยากรณ์ ถ้าใครต้องการอยากจะเรียนรู้ศาสตร์แห่งมหาสัตเลขว่าสามารถใช้ในการพยากรณ์ได้แม่นยำขนาดไหน มาเรียนรู้กับอาจารย์นดโหราจตุรธาตุ ได้ที่คณาจารย์โหราศาสตร์แห่งประเทศไทย อาจารย์มีความรู้ในด้านของการพยากรณ์ศาสตร์แห่งมหาสัตเลขบางคนสงสัยว่าศาสตร์แห่งมหาสัตเลขนั้นคืออะไร ศาสตร์แห่งมหาสัตเลขนะคะมีมาอย่างยาวนานเป็นทศวรรษ เราใช้การพยากรณ์จากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด วันคือวันอะไร วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ซึ่งมีตัวเลขกำกับ ตัวเลขกำกับก็คือถ้าเป็นอาทิตย์ก็เป็น1จันทร์ก็เป็น2อังคารก็เป็น3พุธ4พฤหัส5ศุกร์6และเสาร์7สำหรับเดือนล่ะ เดือนก็จะมีเดือนธันวามกรากุมภา มีนาเมษาพฤษภาไปถึง12เดือนและก็มีเลขกำกับตั้งแต่ธันวาคมเลข1เป็นต้นไป บางคนสงสัยใช่ไหมล่ะอ้าวมกราไม่ใช่เลขกำกับเป็น1เหรอ มาเรียนรู้กับอาจารย์สิคะว่าทำไมธันวาคมถึงเป็นเลข1ส่วนในเรื่องของปีนะคะปีชวดฉลูขานเถาะซึ่งเป็นปีนักษัตริย์นะคะชวดก็เป็น1นะคะฉลูก็เป็น2นะคะขานก็เป็น3ไล่เรียงไปจนกระทั่งครบ12นักษัตริย์ อ่ะแล้วเวลาเกิดล่ะเวลาเกิดของคนเรานะคะก็สามารถมาใช้ในการพยากรณ์ได้เช่นเดียวกันความละเอียด นะคะ ในการพยากรณ์เราก็จะมีภพ ในการกำกับตัวเลขเหล่านั้นภพก็จะมีภพตั้งแต่ตัวตนนะคะ ครอบครัว บ้าน พี่น้อง การงาน การเงิน อาชีพ และคู่ครองของเรา คู่ครองของเราก็มีได้หลายคนเช่นเดียวกัน เอ๊ะ ไม่ใช่สินะ บางคนก็มีคนเดียว บางคนก็มีหลายคน แต่ถ้าอยากรู้เรื่องให้ลึกซึ้งไปกว่านี้นะคะ ก็มาพบอาจารย์นพโหราจตุรธาตุได้นะคะ ที่ สถาบันคณาจารย์โหราศาสตร์แห่งประเทศไทย นะคะ สถาบันคณาจารย์โหราศาสตร์ นะคะ แห่งประเทศไทยนะคะ สถาบันคณาจารย์โหราศาสตร์แห่งประเทศไทยนะคะ อาจารย์ย้ำทำไมย้ำ เพราะต้องการให้ชื่อนี้ติดในหูท่าน แล้วท่านจะได้มาถูกทิศถูกที่และถูกทาง ท่านทราบหรือไม่ เวลาก็สามารถพยากรณ์ได้เช่นเดียวกัน ท่านทราบไหมคะว่าเวลาเนี่ยมี 24 ชั่วโมง ท่านรู้อยู่แล้ว แต่ 24 ชั่วโมงเนี่ยแบ่งเป็นทั้งกลางวันและกลางคืนใช่หรือไม่ กลางวัน 12 ชั่วโมง กลางคืน 12 ชั่วโมง และในช่วงของกลางวันและกลางคืน แบ่งยามทั้งหมดออกเป็น 8 ยาม ใน 8 ยามนั้นก็จะมีดาวพระเคราะห์เสวยยาม และแต่ดาวพระเคราะห์เสวยยามนั้นก็สามารถพยากรณ์ท่านด้วยได้เช่นเดียวกัน มีเรื่องของการพยากรณ์ลึกลับซับซ้อนมากมาย ท่านอยากรู้ และสามารถพยากรณ์คนอื่นได้ สามารถพยากรณ์ตนเองครอบครัว หรือใช้ในการประกอบธุรกิจการงาน วางแผนอาชีพได้ วางแผนชีวิต วางแผนเรื่องความรักได้ มาพบกับอาจารย์นพโหราจตุรธาตุแล้วท่านจะรู้ว่าศาสตร์แห่งมหาสัตเลขนั้นแม่นยำเพียงใด ไม่ใช่เรื่องโกหก ไม่ใช่เรื่องหลอกลวง สามารถพิสูจน์ได้ อาจารย์สอนลูกศิษย์ลูกหามามากมาย และลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เหล่านั้น ในเบื้องแรกไม่เคยเชื่อเรื่องศาสตร์เหล่านี้เลย แต่เมื่อเขามาเรียน อาจารย์สอนในเรื่องของเหตุและผล และเมื่อพยากรณ์ ลงไปในดวงดาวต่างๆของพวกเขา และเมื่อพวกเขาได้เรียนรู้จากอาจารย์ไปแล้วนำไปพยากรณ์ ได้รับคำตอบรับ เป็นเสียงเดียวกันว่าไม่น่าเชื่อว่าศาสตร์แห่งนี้ สามารถแม่นยำพยากรณ์ได้ทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคต เพราะฉะนั้น ท่านเชื่อเถอะค่ะ ศาสตร์แห่งการพยากรณ์ไม่ใช่เรื่องหลอกลวงอีกต่อไป ศาสตร์แห่งการพยากรณ์สามารถพิสูจน์ได้ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้ลิขิตคน ลิขิตคนหรือจะสู้การล่วงรู้อดีตปัจจุบันและอนาคต การวางแผนชีวิต ชีวิตคนเราเปลี่ยนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากรู้เรื่องราวชีวิตของท่าน มาพบกับดิฉันอาจารย์รวมพรนรชัยหรือนดโหราจตุรธาตุรวมทั้งคณาจารย์ท่านอื่นๆนะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะได้ในทุกๆวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 21 นาฬิกาและมีการอีเวนต์พิเศษเพื่อตอบแทนนะคะท่าน ให้มาร่วมการพยากรณ์ ในวันที่ 27 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 สิงหาตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 21 นาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งในการอีเวนต์งานที่นี่นะคะจะจัดที่ชั้น 3 สวนอีเดนนะคะซึ่ง ค่าบูชาครูนะคะเป็นการตอบแทนถูกมากๆนะคะอยากให้มาในทุกๆวันนะคะแล้วพบกัน นะคะกับอาจารย์รวมพรนรชัยหรือนดโหราจตุรธาตุรวมทั้งคณาจารย์โหราศาสตร์แห่งประเทศไทยสำหรับวันนี้อาจารย์ขออนุญาต PR ประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์เจตราชพามครับผมรับประกอบพิธีกรรมตั้งศาลถอนศาลไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลพ่อเท้ามหาพรหมรวมไปถึงศาลเทวาอารักษ์ต่างๆนะครับและก็พิธีกรรมลงเสาเอก นะครับส่วนในส่วนของการตรวจดวงชะตาผมใช้ศาสตร์ของไพ่พรหมยานนะครับแล้วก็เลข7ตัว9ฐานนะครับหากท่านใดมีความสนใจที่จะตรวจดวงชะตานะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 5 นะครับที่บูธของคณาจารย์โหราศาสตร์และการพยากรณ์แห่งประเทศไทยนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาทุกวันนะครับมีคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิหลายศาสตร์หลายแขนง ที่พร้อมให้บริการทุกท่านในการตรวจดวงชะตานะครับและในวันนี้ครับผมมีเกร็ดความรู้ดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันในเรื่องของศาลพระภูมินะครับเชื่อว่าศาลพระภูมิชื่อนี้ทุกท่านคงจะคุ้นชินกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะในประเทศไทยนั้นมีความนิยมนะครับมีความศรัทธาในศาลพระภูมิไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนต่างๆโรงงานต่างๆนะครับสถานที่ต่างๆเราก็จะเห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วศาลพระภูมิเนี่ยเราจะคุ้นชินอยู่ชื่อหนึ่งพระนามหนึ่งก็คือพระภูมิชัยมงคล ซึ่งแท้ที่จริงแล้วพระภูมินั้นนะมีประมาณ9พระองค์มีทั้งหมด9พระองค์นะครับทั้ง9พระองค์ต่างมีหน้าที่ต่างกันนะครับแต่ที่เป็นที่คุ้นชินของ คนไทยก็จะเป็นพระภูมิชัยมงคลนะครับ องค์ที่1พระภูมิชัยมงคลท่านจะเป็นพระภูมิที่มีหน้าที่ปกปักรักษาบ้านเรือนร้านค้านะครับกิจการต่างๆนะครับส่วนองค์ที่2ท่านจะมีพระนามว่าพระนครราช พระนครราชท่านมีหน้าที่ในการปกปักเมืองนะครับปกปักเมืองก็คือป้อมค่ายต่างๆค่ายทหารก็ดีนะครับจะเป็นกำแพงเมืองก็ดีนะครับจะเป็นหน้าที่ของพระนครราชนะครับอีกพระองค์หนึ่งก็คือพระเทเพนพระเทเพนนั้นท่านจะมีหน้าที่ในการปกปักรักษาปศุสัตว์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคอกสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็น ฟาร์มสัตว์ต่างๆแล้วกันนะครับไม่ว่าฟาร์มหมูฟาร์มหมาฟาร์มกาฟาร์มไก่ <laughs> นะครับก็จะรวมกันอยู่ในนั้นและอีกพระองค์หนึ่งคือพระชัยศพพระชัยศพท่านจะมีหน้าที่ในการดูแลเทือกสวนไร่นา นะครับเสบียงคลังยุ้งฉาง นะครับอีกต่อมาอีกพระองค์หนึ่งท่านจะชื่อว่าพระคนทันพระคนทันเนี่ยท่านจะมีหน้าที่ในการดูแลรักษาปกปักรักษาโรงหอโรงนอนนะครับโรงละครมหรสพงานลื่นเริงต่างๆนะครับอีกพระองค์หนึ่งก็คือพระธรรมมโหราพระธรรมมโหราเนี่ยท่านมีหน้าที่ปกครองดูแลโรงนาสวนนะครับสวนไร่เกษตรกรรมต่างๆต่อมาก็คือพระไวยทัตหรือพระเทวเถนพระไวยทัตหรือพระเทวเถนนี้นะครับท่านมีหน้าที่ปกปักรักษาดูแลวัดวาอารามปูชนียสถานที่สำคัญนะครับ องค์ต่อมาก็คือพระธรรมมิกราชพระธรรมมิกราชนี้ดูแลกิจการต่างๆที่เกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารถ้าเปรียบเสมือนกับในยุคปัจจุบันก็จะเป็นเกี่ยวกับ ตลาดสดเนาะนะครับที่มีการค้าการขายเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนะครับ และพระองค์สุดท้ายท่านชื่อว่าพระธาตุธาราพระธาตุธาราท่านมีหน้าที่ปกปักรักษาดูแล ห้วยหนองคลองบึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพระภูมิที่เราคุ้นชื่อกันอยู่เนี่ยจะมีทั้งหมด9พระองค์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องเลือกให้ถูกกับสถานที่ ให้ถูกกับหน้าที่ที่แต่ละพระองค์นั้นท่านดูแล นะครับนี่ก็เป็น หนึ่งในเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาแบ่งปันกันนะครับ และในวันที่27 สิงหาคมจน27 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 2 สิงหาคมนะครับทางคณาจารย์โหราศาสตร์และการพยากรณ์แห่งประเทศไทยนั้นได้จัดกิจกรรมที่ดีขึ้นนะครับที่ชั้น 3 โซนอีเดนนะครับเป็นงาน World of Fortune นะครับเป็นการรวมตัว ของคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิในศาสตร์การทำนายดวงชะตาแขนงต่างๆนะครับมารวมตัวกันเพื่อมาบริการทุกท่านนะครับ เราจะเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาของวันดังกล่าวแล้วกันนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญชักชวนทุกท่านนะครับที่ มีความประสงค์อยากจะดูดวงก็ขอเรียนเชิญมาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณครับ